ตอนนี้นะคะเราก็จะพานี่คือต้นสตอนะคะ ที่เราปลูกไว้ก็ยังไม่เสียชีวิตนะคือต้นไผ่ที่เราเอามาปลูกเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีข่านะคะ ข่าที่เราเอามาปลูกแล้วก็ตะไคร้นะคะ ทุกคนตะไคร้แล้วก็นี่นะคะชะอมของเราก็ยังไม่ตายนะคะ ทุกคนยังสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับช่อง BoBeam Family นะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้โอกาสนะคะ กลับมาที่นครพนมนะคะ ทุกคนตอนนี้เรากำลังแว้นมอไซค์นะคะ ไปที่นานะคะ ทุกคนวันนี้เราจะพาไปอัปเดตส่วนที่เรามาปลูกนะคะ ก็คือชะอมแล้วก็หน่อไม้แล้วก็ผักต่างๆที่เราปลูกไว้ที่นานะคะ แล้วก็อัปเดตวัวด้วยนะคะ ว่าตัวใหญ่หรือยังนะคะวัวที่เรา ซื้อมาเลี้ยงนะคะ ทุกคนแล้วก็ไปอัปเดตว่าข้าวที่เราปลูกอะค่ะ เราเก็บเกี่ยวไปหรือยังนะคะ ช่วงนี้ก็ประมาณห้าโมงเย็นนะคะ ทุกคนฝนก็เริ่มตกปล่อยๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปที่นานะคะ ซึ่งนาเราก็ใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะ ไปถึงนะคะ เดี๋ยวเราจะแว้นไปให้เร็วที่สุดนะคะ ก่อนฝนจะตกนะคะนี่นะคะ มากับหลานสาวนะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตทางไปนาของเรานะคะทุกคนไปเลย ทางก็จะเหมือนทางไปเออ <laughs> ไม่ค่อยจะมีอะไรที่แบบไอ้นั่นหน่อยนะคะ อันนี้คือทางไปนาจริงๆนะ มีคนกำลังขับสวนทางเรานะ แวนมากเลยนะทุกคน บรรยากาศก็ หนาวนะคะทุกคน เย็นมากเลย รู้สึกถึงความเย็นเลยนะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็มาถึงนาของเราแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงฤดูทำนานะคะ ทุกคน นาของเราก็จะเขียวชอุ่มมากเลยนะคะ ทุกคน แล้ววันนี้นะคะ โบก็จะพามาอัปเดตทุ่งนาของเรานะคะ เถียงนาน้อยของเรานะคะ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า เดี๋ยวตามกันไปเลยนะคะ ทุกคน ไปเลยค่ะ ยังมีไก่ที่แบบยั้วเยี้ยยั้วเยี้ยอยู่นะคะ ทุกคน ข้าวก็แบบกำลังเขียวนะคะ ทุกคน คือกำลังเขียวนะคะ ตอนนี้ ตากล้องต้องเดินให้ไวกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องตากล้องก่อนนะคะ ทุกคน เพราะว่า วันนี้ตากล้องของเราไม่ได้มาด้วยนะคะ ก็เลย ใช้มือสมัครเล่นนะคะถ่ายนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็ถึงนาเราแล้วนะคะ เดี๋ยวตากล้องก็ถ่ายบรรยากาศไปเลยนะคะ ทุกคน อัปเดตก็จะมีเหมือนเดิมของเรานะคะ แล้วก็เพิ่มเติมคือน้ำในสระเยอะขึ้นนะคะ หลังหลังจากที่เรานำปลานิลมาปล่อยประมาณ สองพัน ตัวนะคะ แล้วก็ปลากดคังอีก สองร้อย ตัวนะคะ ก็ยังไม่เห็นขึ้นมาเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรา มันก็จะมีน้ำที่เพิ่มเติมนะคะ ทุกคน อันนี้คือตากล้องของเรานะคะ เราแว้นมานะคะทุกคนกับรถคู่ใจนะคะ แว้น พ่อมาแล้วรอบหนึ่งนะคะ เดินไวๆเลยค่ะ พ่อมาแล้วรอบหนึ่งก็คือมาเอา หญ้าให้วัวนะคะ แล้วก็มาเกาะกองไฟนะคะ ทุกคน ตอนนี้ฝนก็กำลังลงเม็ดนะคะ ทุกคนสังเกตดูได้เลย มันก็จะ ทุรักทุเลมากเลยนะคะ มีน้องเอ่อ น้องชงชงกับน้องลูกชุบนะคะ ชงชงกับลูกลูกชุบนะคะ เป็นพี่มิวกับพี่มิวนะคะ เราจะพาไปดูเอ่อ ผักที่เราปลูกไว้ด้วยนะคะ ทุกคน มีต้นสตอแล้วก็ต้นชะอมนะคะ ทุกคน ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะพานี่คือต้นสตอนะคะ ที่เราปลูกไว้ก็ยังไม่เสียชีวิตนะคะ ทุกคน มันยังไม่ไปไหนนะคะ มันกำลังเติบโตแล้วก็ใบสีเขียวขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือต้นไผ่ที่เราเอามาปลูกเหมือนกันนะคะ แล้วก็มี ข่านะคะ ข่าที่เราเอามาปลูกแล้วก็ตะไคร้นะคะ ทุกคน ตะไคร้ แล้วก็กระเทียมนี่นะคะชะอมของเราก็ยังไม่ตายนะคะ ทุกคน ยังไม่เสียชีวิตนะคะ มันก็ยังขึ้นปกตินะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ ใช่ ฝั่งนี้ที่เรามาปลูกนะคะ แล้วก็จะมี นู่นนะคะ เป็นไผ่ที่เราเอามาปลูกนะคะ คือช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ แล้วก็ เอาอะไรมาปลูกมันก็จะเขียวขึ้นมากนะคะ มันก็จะเป็นช่วงการเจริญเติบโตของมันนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นต้นอะไรนะ ลิ้นฟ้า น่าจะเป็นลิ้นฟ้านะคะ ก็มีกล้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ให้วัวอยู่นะคะ ทุกคน ยังไม่สร้างนะคะ ยังไม่มีงบนะคะ ทุกคน เราโฆษณาเข้าก่อนนะคะ ถึงจะมีงบนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะมาสร้างให้ตานะคะ ตาของน้องมิวนิกนะคะ แล้วก็ไผ่ที่เราเอามาปลูกนะ เอามาปลูกตรงนั้นนะคะ ก็มีไผ่ไผ่เลี้ยงแล้วก็ไผ่ตรงนะคะ ทุกคน แล้วก็ อัปเดตรังต่อเราก็ยังไม่ได้เอาไปไหนนะคะ ทุกคนก็ยังอยู่นะคะ คลิปนี้นะคะ ก็บรรยากาศดีมาก บรรยากาศยามเย็นนะคะ ทุกคนคือดีมากเลยนะคะ ทุกคนบรรยากาศลูกชาวนาของเรานะคะ คือดีนะคะ แล้วก็ ช่อง BoBeam Family นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คลิปนี้ก็จะพามาอัปเดตสวนนาของน้องมิวนิกของเรานะคะ เถียงนาน้องมิวนิกนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ ช่องเราเยอะๆนะคะ เดี๋ยวอีกกี่เดือนนะคะ เราจะมาอัปเดตครั้งที่สามของเถียงนาของน้องมิวนิกนะคะสำหรับครั้งนี้ครั้งที่สองก็ พืชผักผลไม้ที่เราเอามาปลูกนะคะ ก็เจริญเติบโตขึ้นมากนะคะวัวก็ตัวใหญ่มากเลยพร้อมขายค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ